ไปครับไปครับไปครับจิ้มไปที่หินเลยให้มันวิ่งออโต้ไปเลย กดวาร์ปเสาแล้วก็มากันตรงเลขสองเลยครับ กันกันตรงเลขสองกันตรงเลขสองอยู่ด้านหลัง อยู่ด้านหลังเสานกสองตัวนี้ไว้ เสกขึ้นแลน เสกขึ้นแลนไว้ตลอดนะ ขึ้นแลนไว้ให้เพื่อนตลอด แลนไว้เสกแลนไว้พาราค้ำค้ำด้านหน้านะพาราค้ำอยู่ด้านหน้านะ พาราออกมาอยู่ด้านหน้าเลยนะใครเป็นพาราไป ลบแลนแล้วก็ เจเนก็ช่วยลบแลนด้วยนะ เสกแลนฝั่งเราไว้เยอะๆสแปมแลนไว้เยอะๆนะรอดูว่าเขาจะเข้ามาตอนตอนไหน โอ้ ออกมาไถออกไปให้หมดเลย แบบนี้ไถสบาย ชุบเพื่อนแล้วก็กลับไปที่เดิมได้เลยครับเตะเตะแล้วก็กลับที่เดิมเลยครับ กลับกลับเข้าไปอยู่ที่เดิมเลย กลับไปอยู่เลขสองที่เดิมกลับไปอยู่เลขสองที่เดิม กลับไปอยู่เลขสองที่เดิมนะชักแลนออกด้วยนะชักแลนออกด้วย ขุดไว้ด้วยนะขุดไว้ด้วยนะ เลเลตี้เลตี้เลไปรอไปไปรอตีบอส เอ็ม วี พี เลยตี้เล ทีม ทีมหนึ่งทีมหนึ่งขีดหกอ่ะเลเลไปรอตีบอสกับเมย์แล้วก็ ทีมสองไปบ้านเขียวใหญ่เลยเฉพาะทีมสองนะไปให้หมดเลยไปเขียวไปเขียวใหญ่เลยไปแย่งบอส ทีมสามอยู่นี่ก่อนนะพี่กลัว เอ็ม พี มา เลเลขึ้นไปตีบอสของเราเลยนะ อีก สองนาทีนะ อีกสองนาทีบอสออกนะ แปดเจ็ดหกห้า สี่สามสองหนึ่ง ไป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 บอสออกแล้วตีบอสเลย ต้นตั้งแต่วอลที่แล้วแล้วเราอะ <laughs> วอลที่แล้วเราก็เห็นเลือดบอสเป็นเลือดหิน <laughs> กลับกลับมากลับมากันบ้านกลับมากันบ้านกลับมากันบ้านเดี๋ยวค่อยรอไปเล่นด้วยกันทีเดียวทั้งหมด แล้วว่าเข้ามา ดันออกมาทับออกมา ทับออกมา โอเค เตะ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 เสร็จแล้วกลับมาโซนเดิมเลยครับ เตะเสร็จแล้วกลับมาโซนเดิมเลยหมดแล้วกลับมาโซนเดิมเลยครับ แต่ดูแล้วน่าจะไม่มีกิวตึงเลยไอ้กิวที่เราคิดว่าเขาจะตึงๆเขาไปเอาบ้านเล็กบ้านน้อยกันหมดเลยอะ เขาไม่เอาบ้านใหญ่เลย สองไปตีบ้าน เอ็ม พี ไป ไปตีบ้าน เอ็ม พี ฟ้าใหญ่ไป ของเราก็จะ perfect แล้ว เดี๋ยวไป บ้านเขียวใหญ่นะ ไปไปไปบ้านเขียวใหญ่ ไปบ้านเขียวใหญ่เลย ย้ายไปเลยย้ายไปเลยย้ายไปไปเขียวใหญ่เลยไปกัน ไปกัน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 เขียวใหญ่ เสกแลนไว้หนาๆเลยนะในในฝั่งบ้านในฝั่งหินเราครับแลนไว้หนาๆนะ มันขึ้นเสาสอง เราไม่รู้มันจะขึ้นเสาสองหรือว่าเขาจะเข้ากลางนะ ตั้งโซนไว้หน่อยอย่าอย่าออกไป โถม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 ไปหมดเลยไปหมดเลยมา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 อย่าให้เขาขึ้นมาอย่าให้เขาขึ้นมาจากตรงหินวิ่งมาสองให้หมดเลย ขึ้นแลนหน่อยแลนขึ้นแลนหน่อยไม่มีแลน เอาแล้วกลับไปที่หินกลับไปที่หิน ระวังนะโดนหลอยหินน่ะระวังโดนหลอยหินนะกลับมาที่หินด่วนเลยนะเขาเข้าหินมานะ ให้มันขึ้นมา ให้มันขึ้น ให้มันขึ้น ให้มันขึ้นมา พี่ลบแลนหมดแล้ว ตรงบันไดไม่มีแลน เวทลงมา เขาขึ้นแลนไม่ได้ เขาขึ้นแลนไม่ได้ แรงเขาหมด เขาขึ้นแลนไม่ได้ ดูหินด้วยนะ ดูหินด้วยนะ เขาอ้อมไปตีหินหรือเปล่า ดูหินด้วยนะ อ่า ทีมสองวิ่งไปยึดเสาห้าคืนก็ได้ครับ ที่เหลือกลับไปที่หิน ทีมสองดัน ดันไปเลย ดันไปห้าเลย หนึ่ง หนึ่งกับสามกลับมาที่หินเลยครับ เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์คนเขาหมด เตะ เตะคนเขาหมด แล้วก็ กลับไปที่หินเลยครับ แล้วก็สองยึดเสาห้าคืนได้ แล้วก็กลับมาที่หินเลยครับ เสาห้าโดนยึดแล้ว มีกิวเข้า มีหลายกิวเข้าอยู่ ไม่เป็นไร ยึด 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 เคลียร์ เคลียร์คนหมดแล้วก็กลับมาตรงหินครับ สอง สอง สามไป ไปเคลียร์เซนิกที่เสาสองไป สอง สามไป หนึ่ง หนึ่งกันตรงกลาง ทีมหนึ่งกันตรงกลาง ตรงกลางมีคนมานะ ทีมหนึ่ง ทีมหนึ่งอยู่ อยู่ตรงหินไม่มีแลนเลยครับ เสกอยู่ไหนหมดครับ อ่า เอ็ม พี เข้ามาเสาสี่เยอะครับ เอ็ม พี อยู่เสาสี่เยอะมากนะ เข้ามาทั้งติ ทั้งกิวนะ เสาสี่อ่ะ เขาจะเข้าเสาหนึ่งนะ เอ็ม พี เขาจะขึ้นเสาหนึ่ง ตอนนี้ต้องว้ามาเสาหนึ่งกันให้หมดเลย สองกับสามต้องว้ามาเสาหนึ่งเลย กระโดดมาเสาหนึ่งเลย เอ็ม พี ขึ้นมา เอ็ม พี กำลังดันมาเสาหนึ่งแล้ว โดดมาเสาหนึ่งเลย ปล่อยเสาสามไปเลย โดดมา อ่า โดด โดดมาเสาหนึ่ง โดด โดดมาเสาหนึ่ง เตรียมรับ เอ็ม พี จะขึ้นมาแล้ว เอ็ม พี จะขึ้นมาแล้ว ดันไป ไป ดันมาเลย ลบแลนหมดแล้ว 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 แรงเขาเขาไม่มี แรงเขาไม่มี ดันไปเลย แตกหมด แตกหมด กระโดดมาเสาสองได้ไหม เสาสองตายหมดเสาสองตายหมด พีแซงหินหน่อยหินเลื่อนรถเวลาไม่เดิน การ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 หินครับการหินครับการหินกลับมาการหินกลับมาการหินแล้วก็รอดูว่าเขาจะขึ้นซ้ายหรือขวาแล้วก็โถมเหมือนเดิมครับ คือเราดูว่าเสาหนึ่งเสาสองเสาไหนเขาขึ้นเราก็โถมไปฆ่าเขาเลยอ่ะ พอ M M M P ขึ้นเสาหนึ่ง เอ็ม พี ขึ้นเสาหนึ่งเยอะ เอ็ม พี ขึ้นเสาหนึ่ง ว้ามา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  ไม่มีเขาไม่มีแรงเขาไม่มีแรงเวทลงมาเลยรัวๆเวทลงรัว อ่ะพอพอไม่ต้องไล่ครับไม่ต้องไล่กลับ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 ไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่ไปไม่ต้องไล่ไปให้เขา ให้เขาไปโซนมาใหม่ ให้เขาไปโซนมาใหม่เรากลับมาก่อน นี่เข้ากลางเหรอเตรียมตัวโถมตรงกลาง ให้เขาเข้ามาให้เขาเข้ามา เอาอย่าเขาตายหมดแล้วเซนิกอะ เตะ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 สปอร์ตเตะ เออ หนึ่งขึ้น วับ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 ไปเลยวับไปเลย วับเลยวับมาวับมาวับมา วับมาวับมาพี่ลบแลนอยู่พี่รับอยู่พี่รับอยู่พี่รับอยู่ พี่ลบหมดพี่ลบหมดพี่ลบหมด แรงเขาหมดแรงเขาหมดแล้ว ดันลงไปเลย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 เขาตายหมด แลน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 ขึ้นด้วยนะตรงต้นอ่าเห็นเท้าเยอะๆตรงไหนอะแลนขึ้นหมดเลย เขาไม่มีแรงเขาไม่มีแรงทุบให้หมดทุบให้หมดทุบให้หมด เขาหมดเขาหมดเขาล้มหมดเขาล้มหมดแล้ว ถอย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 ให้เขาขึ้นมาใหม่ให้เขาขึ้นมาใหม่ให้เขาไปโซนมาใหม่เฮ้ยหินโดนหินโดนอ่ะหินโดนหลอยไม่มีคนอ่ะ เอาแลนออกจากตรงหินเอาแลนออกจาก เสาสองเสาสองเสาสองออกมาเลยออกมาเลยเซนหนึ่งไม่หมด ไม้ตรงเสาเสาหนึ่ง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 เยอะเสาหนึ่งเยอะ เวทลงเลยเวทลงเลยเสาหนึ่งเวทลงเลย เสาหนึ่งเวทลงเลยเขาไม่มีแลนเวทลงมาเวทลงมาเวทลงมา ชุบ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 หน่อยชุบหน่อยพี่ตาย หมดหมดแรงเขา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 หมด กลับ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  ชุบเพื่อนแล้วถอยกลับ เตะเตะเตะเท้าเยอะเห็นไหมเท้าเยอะเห็นไหมเตะเตะเตะไล่เตะ support เตะหน่อย support ไล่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 ไปยึดเสาสี่เลยไล่ไปยึดเสาสี่เลยไล่ไปยึดเสาสี่คืนเลยไล่ไปยึดเสาสี่คืนเลย มีคนอยู่ที่หินไหมดูหินด้วยนะไล่ไล่ไล่มาเสาสี่เลยขึ้นมาเสาสี่เลยดันมาเลยดันมาเลยดันมาเลย ขึ้นมาเลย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 เขาไม่มีแรงขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยพี่รับอยู่ขึ้นมาหมดเลย ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย เสาสี่พี่รับอยู่ อะไรขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย สองสองสองไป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 สอยสอยสองสองทีมสองถอยกลับไป ทีมสองไปกลับไป ต้นไม้ขึ้นเยอะต้นไม้ขึ้นเยอะรองเท้าขึ้นเยอะเตะเตะไล่เตะไล่เตะให้หมด ทีมหนึ่งลงเสาแปดนะทีมหนึ่งทีมหนึ่งกระโดดไปเสาแปดทีมหนึ่งกระโดดไปเสาแปดกระโดดไปให้หมดเลย อี เอ็ม พี เยอะ อี เอ็ม พี เยอะ อี เอ็ม พี เสาแปดบึ้มเลย <laughs> เฮ้ยคุณคุณโดดไปทำอะไรเนี่ย <laughs> ไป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 เหลืองเล็กไปเหลืองเล็ก ดูดูดูเช็คของในตัวนะเล่นกันเพลินของโดนถอดหรือเปล่า มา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 เหลืองเล็กออกมาเลยออกมาตั้งโซนตรงเลขหนึ่งเลย จะชนแล้วนะ จะชนแล้วนะ ข้างหน้ามีโซนนะ ข้างหน้ามีโซนนะ จะชนแล้วนะ ไปไป ค่อยๆเดินมา ค่อยๆเดินมา แลนค่อยๆมา แลนหมด แลนหมด เวทลงมาเลย แลนเขาหมด เวทลงมาเลย ไปยึด ไปยึดเสาเลย เตะออกด้วยนะ เตะออกด้วย ไม่ต้องเตะเดี๋ยวเขาว้าไปตรงเสา ปล่อยให้เขารออย่างนั้นนะเขาไม่อยากเกิดไปเขา เพราะเขาต้องเกิดมากันบ้าน ไม่ต้องเตะ <laughs> เข้า เข้าเสาเลย เฮ้ยเราโซนตรงเรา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 โซนหน้า safe zone เลยปะล่ะตึงๆไปเลยปะล่ะ เอาว่าเขาเป็นเจ้าบ้านอ่ะเขาก็ต้องเกิดไปกันบ้านว่า เราเราก็ไม่เตะอ่ะไม่เกิดเอาแล้วแต่มึง เออ กันหน้า safe zone เลย จะเตะไปตีก็ได้ ไม่ได้เราไปหน้า safe zone แบบนั้นไม่ได้ เราเสียเปรียบนะเขาเวทออกมาได้เราเวทใส่เขาไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไป อี เอ็ม พี ไปได้ไป อี เอ็ม พี ก็ได้ไปย้ายไปไป รอ safe zone ฟ้าเล็กนะ สิบห้าวินะ ห้าวิห้าวิห้าวิออกขวา ออกขวาไปออกไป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  เราจะวิ่งไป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  เดิมครับ แบบเดิมได้เลยครับ สบายด้วยอันเนี้ย มีแค่สองมีแค่สามเสาให้ยึดอะ เสาสามเลยไหมล่ะสองกับสามอะ สองกับสามไปรอที่เสาสามเลยเพราะยังไงเขาก็ต้องยึดเสาสามก่อนว่า เดินไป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  เดินเดินเดินไปกันเสา สามแล้วได้เดี๋ยวถ้ามันขึ้นเสาหนึ่งเสาสองเดี๋ยวพี่เรียก มันไล่มันไล่ขึ้นข้างหน้าแล้วมันไล่ขึ้นเสาสามจากทางทางทางบันไดใหญ่ แรงเขาหมดแรงเขาหมดเขาไม่มีแรงเขาไม่มีแรงเขากระจายเขาแตกเขาแตกเขาแตกเขาเป็นเพิ่งเขาเพิ่งแตกรังไปแล้ว ทำไมตอนเขาจัดแรงเขามีกิลนี้อยู่ในแรงได้ไงวะแบบไม่มีกิลเราอะ เอ้ยมันมามาอีกแล้วไอ้กิลนึงเข้าเสาสามมา เราจะมาแค่ตีเดียว ไม่ใช่ตีส่วนตัวไม่ใช่
ปล่อยเขาไปเถอะรีเจนเอกเตะอะไรปล่อยเขาไปอย่าไปยุ่งกับเขาเลย อ้าวเอาเราก็สู้ได้นะเรามี stopper อยู่นะ <laughs> เฮ้ย แล้วก็มีโค้ชอยู่ด้วยนะ
เขามาทางซ้ายเยอะเขามาทางซ้ายเยอะเขามาทางซ้ายเยอะ ซ้ายใน map ซ้ายใน map ซ้ายใน map เราเราเปิดเราเปิดแผนที่แล้วก็ซ้ายล่างซ้ายล่าง เราเปิดแผนที่แล้วก็ดูที่ซ้ายล่าง
แรงหมดแรงก็หมดแรงก็แตกหมดแล้วแรงก็แตกหมด กลับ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  อุ้ย
บัตแม็กแม็กแม็กเวอร์เขาได้บ้านใหญ่ไปแล้ว เอเอ็มพีขึ้นสาม เยอะเยอะเยอะเขาจะขึ้นมาแล้ว แลนแลนหายแลนหายเขาไม่มีแลนแล้วเขาไม่มีแลนเขาไม่มีแลนแล้ว แลนเขาหมดแลนเขาหมด แลนเขาหมดแลนเขาหมดแลนเขาหมด ไถให้หมดเลยไถลงมาไถมาไถฆ่าให้หมดอย่าให้เหลือสักตัวเลยไถมาเลย หมดหมดหมดหายหมดเตะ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  อาทิตย์หน้าจะเล่นกับใคร ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายซ้ายมาอีกที่หนึ่ง เอาหมดแล้วทางซ้ายตดแล้วทางซ้ายหมดแล้ว ซ้ายซ้ายมาซ้ายมาอีกแล้วซ้ายเขาตั้งขบวนมาแล้ว ซ้ายเขาตั้งขบวนมาแล้ว ซ้ายตั้งขบวนมาแล้ว ซ้ายล่างในแมปตั้งขบวนมาแล้ว อย่าให้เขาตั้งขบวนได้โถมทับไปเลยโถมไปก่อนก่อนที่เขาจะตั้ง เขาเข้าไปทำอะไรในรูนั้น ตรงนั้นไม่มีเสาให้ยึดนะ ไปหาไปหา เอ็ม พี ดีกว่าไปหา เอ็ม พี ดีกว่าไปวับวับขวาล่างเดินไปวับขวาล่างไปหา เอ็ม พี ดีกว่า อะไรนะ เอาจะหมดเวลาแล้วนี่หว่า เฮ้ย เอ็ม พี มา เอ็ม พี มา เอ็ม พี ตั้งขบวนมา เอ็ม พี ตั้งขบวนมาขวาล่างขวาล่างมาเลย ขวาล่างดันดันดันก่อนที่เขาจะตั้งดันไปก่อนที่เขาจะตั้งหลักมาเร็วขวาล่างออกมาเลยออกมาเลย อย่าอย่าเอ้ยเขาถอยไปเขาถอยหนีไปเลย เขาถอยไปไหนวะ เขาถอยไปเข้ากลางเหรอ อ๋อเขาถอยไปเข้ากลาง เขาถอยไปเข้าตรงกลาง แล้วเราเราเราจี้ตูดเขามาเลยจะจี้ตูดเขามาเลย เอ้ยเหี้ยพี่ตายจี้ตูดไปเลยจี้ตูดไปเลยจี้ตูดไปเลย จบหมด เลือกบ้านให้ถูกด้าน ต้องเป็นเหลืองใหญ่ เอาทำไมเหลืองทำไมเหลืองเล็กเราได้ด้วยอ่ะเขาไม่ไปตีหินกันเหรอ อ๋อเขา อ๋อ